ให้เบิ่งบรรยากาศหน้าร้านจ้ามื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าล่ะพี่น้อง ฝนตกก็เปิดเหมือนเดิมจ้า ใครอยากได้อะไรก็สั่งได้เลยนะจ๊ะ ยำมีจำยำมียำกุ้งสดยำปลาหมึกยำรวมมิตร ยำทะเลซีฟู้ดมีหมดทุกยำเลยเด้อจ้ะ ลูกค้าจ๋าผู้ใดอยากได้ก็สั่งเลยเด้อจ้ะ สั่งเลยแต่วันนี้แม่ค้าไปส่งไม่ได้เด้อเพราะเพราะว่าฝนมันตก ลูกค้าสั่งไว้แล้วก็มาเอามารับเองจ้ะ <laughs> ฝนตกแม่ค้า ไปส่งบ่ได้ อันนี้ร้านยำจ้า ข้างหลัง อันนี้ ร้านน้ำ ร้านน้ำก้อยข้างหน้าโอ้ยข้างหลัง ร้านน้ำ ร้านกาแฟค่อยด้านหลัง ร้านค่อยสวยหรูสวยหรูดูสะอาดเด้อพี่น้องบ่ได้สกปรกเด้อร้านข้อย สวยหรูสะอาด สะอาดมากเลยนะ สวยหรูสะอาดสะอาดน่ากิน สะอาดสะอาดเด้อพี่หมู่เจ้าเบิ่งร้านข้อยเด้อน่ะสะอาดสะอ้านแรง ไม่ได้ทำสกปรกเด้สะอาดสะอาด ข้อยก็คนอนามัยพอสมควรอยู่ สะอาดสะอาดอยู่เด้อหมู่เจ้าร้านข้อยผู้ใดอยากยำก็มากินเด้อให้ดูหน้าร้านจ้า ฝนตกหมู่เจ้า นี่ไงชากาแฟเฉาก๊วย หน้าร้านตัวนี้นะหน้าหน้า ให้ดูหน้าร้าน ให้ดูหน้าร้านยำค่อย สะอาดเด้อร้านยำค่อยไม่สกปรกสะอาดมากเลย ดูแล้วหรู สะอาดสะอ้าน ไม่สกปรกสะอาดสะอ้านดี ร้านยำ วันนี้มีสินค้าเยอะแยะครบเลย มาสดใหม่ทุกวันเด้อยำ บ่ได้เอาของเก่ายำเด้อหมู่เจ้าเพราะว่าร้านข้อยขายดีอยู่มาสดใหม่ทุกมื้อทุกเว็นเด้อ ทุกวันทุกต้องต้อง ทุกวันต้อง ตอนเย็นต้องซื้อทุกวันสั่งของเข้าทุกวัน ร้านยำ ขายถูกมากๆห้าสิบบาทชุดละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทกินสองคนบ่เบิดพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหน้าร้าน หน้าร้านโอเคสอบมันก็จะประมาณนี้ล่ะ ให้ดูดอกไม้สวยๆนำ ข้างร้านก็แต่งเป็นดอกไม้ ข้างร้านก็แต่งเป็นดอกไม้สวยๆ ยำมาม่า ยำสารพัด ผู้ใดอยากก็โทรสั่งเลยเด้อจ้า ศูนย์แปดเจ็ดสองสี่เก้าหกเก้าห้าสี่จ้า